ในขณะเดียวกันนะครับอุตสาหกรรมของรถยนต์บ้านเรามีหลายค่ายนะครับที่ตอนนี้อายุมาถึง 60 ปีเต็มๆและนั่นก็หมายความว่าอุตสาหกรรมรถยนต์บ้านเรานั้นจะเป็นอนาคตต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมครับ 60 ปีมิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทย และความมุ่งมั่นเพื่อสังคมไทย 60 ปีแล้วที่อยู่ในประเทศไทยมานะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ Special Edition และอนาคตของมิตซูบิชิในประเทศไทยจะเป็นยังไง ต้องตามผมมานะครับ นายโมริคาสุชกกิ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทมิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทยจำกัดนะครับก็ได้กล่าวขอบคุณคนไทยว่าในช่วง 60 ปีที่ผ่านมานั้นค่ายรถยนต์มิตซูบิชิมอเตอร์ก็ดำเนินธุรกิจและลงทุนในประเทศไทย ที่ผ่านมาทั้งหมดก็สร้างเศรษฐกิจของไทยควบคู่กันไปด้วย โดยเฉพาะตั้งแต่วันแรกที่ลงหลักปักฐานในประเทศไทยก็ผลิตรถยนต์เพียงแค่วันละ 59 คัน จนถึงทุกวันนี้ก็มีการลงทุนทั้งทางด้านการส่งออกรถยนต์พัฒนาสิ่งแวดล้อมมีถึงเทคโนโลยีในการผลิตรถยนต์กับอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย รวมถึงการพัฒนาด้านทรัพยากรมนุษย์ การจ้างงานคนไทย และก็ช่วยเหลือสังคมไทยนะครับ นอกจากนี้ก็ได้มีการเปิดตัวนายเออิชิ โคอิโตะกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดคนใหม่ด้วยนะครับด้านนายเออิชิ โคอิโตะกรรมการผู้จัดการใหญ่ก็พูดถึงว่าทั้งในปีนี้และอนาคตต่อไปสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์และก็ยานยนต์ของมิตซูบิชินั้นจะให้ความสำคัญเรื่องของการลงทุนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะโรงงานพ่นสีที่ลดการทำลายธรรมชาตินะครับและก็มีการเปิดตัวรถ Outlander PHEV ซึ่งจะเริ่มจำหน่ายในประเทศไทยด้วยคอนเซ็ปต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตั้งแต่กระบวนการผลิตไปจนถึงการขับขี่ครับ นอกจากนี้มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยก็จะมีแคมเปญพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปี แจก 60 ล้านให้กับลูกค้าที่มาอุดหนุนตลอดทั้งปีนี้นะครับ ภายในงานก็มีการเปิดตัวรถเฉดสีพิเศษ Red Edition ของรถรุ่นใหม่ทั้ง Mitsubishi Attrage Mitsubishi Mirage Mitsubishi Triton ตัวใหม่กับ The Great Triton ด้วยลวดลายกราฟิกแสดงถึงความแข็งแกร่ง โดย artist แนว street art ที่จะเปิดตัวในงาน International บางกอกมอเตอร์โชว์นะครับและมีโปรเจกต์พิเศษที่มิตซูบิชิจะร่วมบริจาคเงินสูงสุด 5,000 บาทกับการซื้อรถรุ่นใหม่ที่ฉลองครบรอบ 60 ปีครับ